สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเนาะแอปที่จะช่วยให้เราสร้าง QR Code ของเราได้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับ QR Code ไว้ให้คนอื่นสแกนเข้ามายังสิ่งที่เราต้องการนะคะอ่าอย่างเช่นลิงก์นะคะต่างๆเนาะสแกนไปยังอีเมลต่างๆนะคะ แอปตัวนี้จะช่วยได้เนาะ สำหรับใครที่หาแอปอยู่นะคะทำได้บนมือถือได้เลยนะ สามารถเข้าลิงก์ใต้คลิปมาดาวน์โหลดแอปตัวนี้ได้เลยเนาะดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ เป็นแอปฟรีนะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาได้เลย พอเปิดเข้ามาเนี่ย ก็จะเจอว่าเราจะเลือกเป็น QR Code ไปยังปลายทางแบบไหนนะคะ ก็จะมี Wi-Fi Wi-Fi Password นะคะ ก็สามารถที่จะตั้งค่า Password Wi-Fi แล้วเขาให้เขาเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้เลยนะ แล้วก็มีลิงก์ ยู อาร์ แอล นะคะ อันนี้ที่เราต้องใช้กันบ่อยๆเนาะ ก็จะมีลิงก์ตัวนี้นะคะที่เราใช้กันนะ เดี๋ยวเราจะลองมาสร้าง QR Code อ่า แบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราอยากจะให้คนเข้ามายัง QR Code อ่า สมมตินะ สมมติว่าอยากจะใช้ QR Code ของเราเนี่ย โดยที่ไม่ อ่า ถ้าเป็น ไลน์ เนี่ยมันจะมีให้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเราอยากจะสร้างขึ้นมาเองนะคะ ก็คัดลอกลิงก์เนาะ เสร็จเรียบร้อย อ่า เสร็จเรียบร้อย เราก็มายัง QR Code ของเรา QR Code นะคะ อ่า กดเข้ามาบวกนะคะ แล้วก็เลือกเป็น ยู อาร์ แอล นะคะ ก็ add line นะคะ open นะคะ อ่า ก็วางลิงก์ได้เลยง่ายๆนะคะ แล้วก็กด อ่า card color นะคะ สามารถเลือกสีได้เนาะ เราจะเอาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็กดถูกข้างบนได้เลยนะ อ่า มันมีลิงก์ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เราต้องเอาเฉพาะลิงก์นะคะทุกคนเนาะ มันจะต้องมีแต่ลิงก์เท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ก็กดถูกนะคะ เราก็จะได้ QR Code แบบนี้เข้ามาแล้วนะคะ อ่า นี่เนาะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ให้เพื่อนๆได้สแกนได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการที่จะสแกนนะ สามารถเข้ามาใช้ได้เลย อ่า ก็จะมีแบบนี้นะคะ หรืออยากจะนำออกไปนะคะ นำออกไปใช้นะคะ นำออกไปใช้ก็เราก็แคปแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆได้เลยนะ อ่า เสร็จสิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะมี QR Code ที่เราใช้สแกนมายัง ลิ้งค์ปลายทางของ โอเคนะคะ เราก็สามารถที่จะมี คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆได้ให้เพื่อนๆได้สแกนกันแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะสำหรับใครที่มองหาแอปที่จะช่วยให้เราทำ คิวอาร์โค้ด ได้เนาะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ